สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้แพนพาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว เป็นถนนเส้นใหม่ป่าใหม่นะคะ ทางอพาร์ตเมนต์แพนมาสำรวจเบื้องแล้วเห็ดกะหลายอยู่ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะทุกๆคน ขามันยาว เกิดน้ำสั่ว ป่าใหม่ ย่างประมาณ10 นาทีก็พอเห็ดค่ะ ขา อันนี้มันเป็นเห็ดเกลือนะคะ มันเน่าค่ะพี่น้อง อันนั้นก็เห็ดเกลือเน่า เบิ่งลักษณะป่าเป็นไรจังสี่ล่ะค่ะ เป็นสั่ว หลายอยู่ค่ะพี่น้องมันอยู่ไกลเนาะ FC ก็บอกว่าเก็บเห็ดอัน หนังไก่มาแน่ว่าสั่น มันเน่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องเห็ดหนังไก่มันบ่ทนความเย็น สีเห็ดกับหญ้ามอตัดกันนะพี่น้อง น้องเริ่มปีอยู่น้ำปูค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งให้สัก บ่เกิน2 ชั่วโมง พระอาทิตย์ก็ตกเร็วค่ะพี่น้อง ตกเร็ว ขึ้นซ่ามือละ5 นาที ตกเร็วมือละ5 นาที 10 นาทีสั่นลงสุมือสุมือ มันสิเข้าย่ามหนาว คลิปนี้เอาโทรศัพท์ซัมซุงถ่ายเด้อพี่น้อง iPhone ท่านได้ปลดล็อกได้อยู่ค่ะ ให้สร้างเฮ็ดให้อาทิตย์หน้าพุ่นละ เล่นยากยากบ่เคยใส่ iOS ให้เพิ่นตั้งค่าให้เรียบร้อยพุ่นละ เอาโทรศัพท์ถ่ายทั้งคลิปเด้อค่ะ ขอให้ภาพชัดๆเด้อ เมื่อกี้แพ่นยางสำรวจแพ่นเห็นอยู่มองนั่น ป่าก็งามงาม มันบ่ทันได้บานเต็มที่ดอกพี่น้อง คันบานเต็มที่มันสิดอกใหญ่กว่านี้ งามอยู่ ไปต่อจ้า อาทิตย์หน้าพุ่นเด้อค่ะสิไปเก็บป่าประจำ คือสุปี ทั้งโซนบ้านแพร่นั่นเฮ็ดมันหลาย สิ่งแวดล้อมมันเหมาะสมทั้งพุ่นนั่น ดินมันเข้มมันกอยหลายหลาย สิไปเก็บหม่องเก่าที่เคยเก็บพุ่นละ ป่านี่มันบ่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ มาก็ได้อยู่ บางเห็ดมันเน่าพี่น้อง มีแต่เห็ด Suppilovahvero นี่ล่ะ ทนความเย็นกว่าทุกชนิด เห็ดหนังแกะหนังไก่ค่ะ ลวกแล้วค่ะพี่น้อง แพนมีเวลาแพนจังเข้าป่า ก็เลยบ่ได้เก็บเห็ดหนังแกะหนังไก่ ปีนี้ มีคลิปหนึ่งได้น้อยๆหนึ่งดอก ช่วงโควิดบ่มีคนซอยค่ะ สิเข้ากลางฤดูใบไม้ร่อนแล้ว กันยาตุลาพฤศจิกา กลางตุลาคม กลางฤดูใบไม้ร่วง เห็ดกะใหญ่เครื่องทางนั่นล่ะ กำลังพอดีเก็บ คัน ตุลาคมนี่ ปลายตุลาคม มันสิแก่แล้ว มันสิบานแล้ว หมู่ข้างหน้าก็มีค่ะพี่น้อง ซ้ายมืออีกค่ะ ดอกพอดีเก็บช่วงอาทิตย์นี้แพ่นบ่ากลางฤดูใบไม้ร่วง อาทิตย์หน้า น้องเล่มปีหยุดเรียน แพนจะได้มีเวลาเข้าป่า สิไปเก็บปลาประจำของแพนพุ่นละพี่น้อง ปลาหลายหลาย สิปล่อยเห็ดเน่าทิ่มเด้อค่ะ ปีนี้บ่มีคนซอยเด้อพี่น้องเด้อมีเวลาก็เข้าไปเก็บ เพราะเป็นสถานการณ์ค่ะ เก็บไปอบแห้ง ร้านเห็ดปิดเบิดแล้วพี่น้อง สถานการณ์โควิดค่ะ เก็บไปอบแห้งจ้า ตัดขาบ้าน ป่าก็สวยงามดี เป็นทางน้ำไหล อากาศถ่ายเทแสงแดดเข้าถึงแบบนี้ล่ะพี่น้อง ดินเข้มดินก้อย ป่าเห็ด อยู่น้ำหญ้า ขายาว หญ้ามอสฟุกๆ เบิ่งเห็ดมันเน่าพี่น้อง เก็บได้ซ้ำนี่แล้วค่ะ ป่าใหม่ ย่างมาประมาณสัก50 เมตรแล้วยังบ่พอกลุ่มเห็ดอยู่พี่น้อง มันออกบ่หลายทั้งโซน ทั้งบ้านแพนว่า location ทั้งนี้ เบิ่งก็คือเป็นสัวอยู่ สิมีอีกบ่ พ่อเห็ดต่างๆมันเน่า แผ่นยางมาประมาณ50 เมตรแล้วพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ค่ะเห็ด location ป่าใหม่ที่แพนมาสำรวจมื้อนี้ อยากมาเช็ค เห็ดอื่นๆกะสิลวก เพราะว่ามันบ่ทนความเย็นซ้ำเห็ดดำเนาะ นางไก่ก็บ่เหลือค่ะพี่น้อง ยังมีแต่ดำมันปู ลวกค่ะพี่น้อง เน่า พอแล้ว ย่างมา50-60 เมตร ป่าใหม่พี่น้อง มันก็ขึ้นมานำเนาะพี่น้อง บวมน้ำ เปาะบวมน้ำ เห็ดปริ่มน้ำ เบิ่งป่าก็ดีงามอยู่ แต่ว่าคลิปนี้แพ่นยางไปยางไป บ่มีค่ะพี่น้อง เห็นเท่านี้ค่ะ แพ่นกับบ่ยางโดนเนาะย่านมันเสียเวลา ป่าใหม่นี่แพ่นบุคุณเคยค่ะพี่น้องย่างไปมันก็สิเสียเวลาค่ะ
พอหอมปากหอมคอ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน้องเล่นปี holiday กลางฤดูใบไม้ร่วง1 สัปดาห์แพนจะพาไปเก็บป่าประจำนะคะ ทางบ้านแพนนู่นแหละ สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย